เอาไปกริลนะคะ บาร์บีคิว บาร์บีคิว ริว สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาปามาหาหมู่กินข้าวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปากำลังสิหมักตับเนาะค่ะ เพื่อที่จะเอาตับไปปิ้งนะคะเนาะ ตอนนี้ต้องกินข้าวโรยเกลือไปก่อนค่ะ ข้าวนี่ปาอยากนึ่งไว้ให้มันแบบเย็นแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ามันฮ้อนหลายนะคะ มันมักติดมือค่ะ มันเลือกคนติดเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้ติดซุคนเด้ หลายๆ คนก็กิน แต่ก่อนปาก็กินข้าวเหนียวมาแต่ใดแต่ไร แม่นึ่งข้าวให้กิน บ่เห็นติดมือนะคะ เพราะมันนึ่งเองนะ แต่ว่าเฮาก็คนข้าวแล้วก็เอาให้อายมันออกดีเด้อค่ะ นี่ แต่ว่ามันเพิ่งเสร็จใหม่ๆ มันก็เลยร้อนเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็จะปล่อยไว้ อาจจะเปิดไว้แบบนี้ค่ะ ให้มันแบบ แต่มันก็จะแห้งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาคลุมไว้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาข้าวโรยเกลือแล้วก็กินถ่านี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยกอันนี้ออกก่อน มาเด้อค่ะ เตรียมแนวกินนำกัน เตรียมแนวกินมากินพร้อมกันค่ะ เบิ่งอันนี้ค่ะ นี่ ตับหมูนะคะ ต้องกินสุกนะ ต้องสุกเท่านั้นนะ ถ้าตับหมู ตับอย่างอื่นก็พิจารณาเอานะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนาะ บางคนในร่างกายไม่เหมือนกัน ภูมิคุ้มกันไม่เหมือนกัน พวกปาอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นอะไรมานี่ไปหาหมอลำบากมากนะ เพราะฉะนั้นต้องรักษาตัวเอง ขนาดไม่กินของดิบอะไรอย่างที่เป็นแบบเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังแบบว่าป่วยทีไปหาหมอก็ลำบากค่ะ กว่าจะได้นัดหมอ แล้วช่วงนี้โควิดด้วย แล้วก็ไปหาหมอบางทีหมอก็ไม่รู้ว่าอาการคนไทยเนี่ย ความป่วยของคนไทยเนี่ยเป็นอะไรนะคะ กลับบ้านไปหาหมอที่เมืองไทยก็ไม่ได้นะคะ ต้องรักษาตัว แต่ว่าเป็นบ่คะ ยามเห็นหมู่กินคือน้ำลายไหลค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปปาดแล้วก็เตรียมย่างเนาะค่ะเนาะ ปาจะเฮ็ดเป็นแบบไม้เสียบ คล้ายๆ บาร์บีคิว แล้วก็จะไปก่อไฟไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมากินกันนะคะ สุกแล้ว มาค่ะ มา มากินข้าวกันค่ะ มาค่ะ มา แล้วล่ะค่ะ อาจสิได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ผึ้งกับแมลงวันน่ะ อาจจะไม่ไหว สองตัวนี้ คือแบบว่า ปะค่ะ เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าค่ะ มาเอาความสงบในบ้านนะคะเนาะ ว่าแต่เปิดประตูออกไปข้างนอกแล้วกันเนาะ บ่อยครั้ง เอาละ จักอิหยังแน่แล้วกันเนาะ อยู่ในบ้าน ปลอดภัยสุด นี่ข้าวปลาเย็นละ เย็นได้ใจละ ว่าจะกินข้าวฮ้อนๆ กินบ่แซ่บดอกค่ะ ข้าวฮ้อน มันติดมือ มากเลยนะคะ เมื่อวานนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันกรอบดี มันหน่วยใหญ่นะคะ หน่วยใหญ่สะใจดี ปลาขี้โก๋ก็มีค่ะ เขาเรียกอะไร ปลาช่อนทะเลหรืออะไร นานแล้วบ่ได้กินค่ะ ตับนี่ได้กินเรื่อยค่ะ แต่ว่าตับปิ้งแบบนี้นานคือกันค่ะ บ่ได้กิน ย้านแต่มันบ่สุกค่ะ เอาไปมาหลายคนย้านตับบ่สุก มันว่าปิ้งกระดอกกระเดี้ยจนมันแห้งเนาะเนาะ ปาก็เลยต้องเฮ็ดก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ก้อนใหญ่ๆ หน่อยจักหน่อย ก็ไม่เชิงสี่เหลี่ยม อาหารมันแห้งไปนะคะเนาะ ปาก็เลยมีแจ่วน้ำพริกหนุ่ม มาคุยด้วย ส้มผัก มาเด้อ หาแนวมากินนำกันค่ะ อันนี้นานแล้วไม่ได้กิน ปลาขี้โก๋นะคะ บ้านป้าเอิญ ดูซิมันเค็มไหม ใช้ได้ อร่อยอยู่ เค็มแล้วก็ไม่ต้องกินเยอะนะคะเนาะ มันธรรมดาค่ะ รสชาติมันเป็นแบบนี้ มันกินกับแจ่วอิหยังคะที่เข้ากัน ปาจำบ่ได้ คุ้นๆ ว่ากินกับแจ่วอิหยังสักอย่าง แจ่วพริกผงหรืออิหยังสักอย่างค่ะนะ จักอิหยังแน่ สีกระโดกกระเดอยู่นะคะเนาะ <laughs> นี่หนังหมูนะคะ โฟกัสที่อาหารนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ ลางคนก็สิบ่ได้มักเนาะค่ะเนาะ อาหารแบบนี้เนาะ ไม่ต้องดม กลิ่นก็เตะจมูกอยู่แล้ว อันนี้เป็นกะปิค่ะ แซ่บอยู่ ตราชั่ง ปิ้งตับเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเหนียวยามเช้า กินก่อนไปโรงเรียน ปิ้งตับ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่น้อย ปิ้งไก่สีแดง อาหารเด็กน้อย สงสัยจะ 4-5 ปีแล้วค่ะ บ่ได้กินปลาชนิดนี้ แต่น้อยๆ เนาะค่ะ ก็บ่น้อยดอก มัธยม โรงเรียนปลา มีต้นบักพริกเนาะค่ะเนาะ หมู่อาจสิเบิ่ง อาจสิเบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะ แต่หมู่ปลาบ่ค่อยเบิ่ง บ่ค่อยคอมเมนต์ดอกค่ะ เขาก็สิมีภาระหน้าที่เนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็ แล้วก็ความชอบเนาะค่ะเนาะ ก็สิต่างกัน อันนี้บักพริกมันเกิดอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้เป็นเด็กน้อย กับเด็กน้อยไทยนี่กินเผ็ดเก่งอีหลีค่ะ ประถมเนี่ยเริ่มกินละตำส้ม เด็ดบักพริกอยู่ต้นสดๆ ห่อกะปิไปโรงเรียน <laughs> จักแนวใดนักเรียนแหม เป็นสาวน้อย วัยรุ่น มัธยมต้นบ่ อยากลดหุ่น กินมาม่าบัดนี้ <laughs> มันสิลดอยู่ดอก <laughs> กินมาม่าดิบเด้อค่ะ อดข้าว กินมาม่ากับน้ำแดงกับน้ำเขียว เป็นอาหารเที่ยง โดดเรียนนี่นับเทื่อได้ค่ะ น้อยมาก เทื่อเดียวบ่ <laughs> ปาเป็นคนแบบ มักอยากฟังครูอยู่ แต่ว่าฟังไปแล้วจั่งใดคือลืมหมดน่ะ พยายามจะบ่ให้ออกลวงแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเลยค่ะ แต่ว่าลวงค่ะ มันออกเองของมัน แต่ว่าภาษาอังกฤษมักอยู่ ครูใจดีนำค่ะ แต่ว่าคันครูใจดีนี่นักเรียนมักจะบ่ค่อยเชื่อฟัง มักจะบ่ค่อยย้าน เอิ้นหยัง ทะลึ่งนำครูนำ แน่ เอาออกจากไฟแล้วแข็งเลยค่ะ ตับแหม แนวมันแข็งเนาะค่ะเนาะ ตับแหม นี่แหละค่ะ คนถึงบ่มักกินแบบสุกๆ เนาะค่ะเนาะ ยามมันแข็งแล้วล่ะค่ะ ใช้ได้อยู่ กินไป ดื่มน้ำไปด้วย เพราะมันแห้ง หมูอยู่ทางนี้นะคะ มีพิษ คือกันกับหมูทางบ้านเฮาค่ะ มันเป็นคือกัน พิษมันอยู่ในตัวหมูค่ะ เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่นิยมกินดิบ ถึงจะเป็นเนื้อวัว เขาก็ไม่ค่อยนิยมกินดิบ ญาติปานะคะ เพิ่นไปล่าสัตว์เนาะค่ะเนาะ ปาก็ถามเพิ่นว่า พวกเครื่องในอะ พวกเธอเอาบ่ เขาบอกว่าเขาบ่เอา แต่ว่าคนที่ไปรวบนำกันนะ ลางคนก็จะเอา แต่เอาเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ก็พยายามถาม คันแทนาเนาะค่ะเนาะ เขาก็บ่ฮู้เครื่องในเนาะค่ะ ปาก็เอาให้เบิ่ง เอาช่องผู้ที่ปาติดตามเนาะค่ะเนาะ ไอ้ทาทาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะยกไอ้คันแทนาขึ้นเนาะค่ะเนาะ ปาก็จะเซฟรูปตรงนั้น แล้วก็ไปถามเขา เขาบอกว่าเขาบ่ฮู้จักเนาะค่ะนะ อยากได้คันแทนากวางป่าบัดเนี้ย <laughs> แต่เขาไม่รู้จัก อดเลย ได้กินเนื้อกวางนำเขาก็เอาแล้วนะคะเนาะ อดกินตับกวางเลย ไปซื้อก็จะมีอยู่เลยนะคะ ใกล้อิ่มแล้วค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ พริกตุ้ยกะปิ ลางเทื่ออยากกินข้าวกับกะปิค่ะ ข้าวสวยนี่แหละคลุกกะปิ แล้วก็กิน ติดมือคือเก่า ติด บ่ได้จับน้ำมันเลยค่ะมันเนี่ย ต้องตักไปที่คำก่อน ของหวานป่ะ เออ เนี่ยอีกละพี่ตุ๊ก <laughs> โดนัทพีชป่ะ เหมือนโดนัท จะเป็นลูกพีชนะคะ ไปเลือกหน่วยที่มันแบบเริ่มจะสุกนะคะ มันจะนุ่มๆ แต่ที่จริงชอบลูกกรอบที่ไม่มีสีแบบนี้ แต่จะเลือกที่สีขาว แต่ว่าเอามาไว้ในตู้เย็นมันก็จะเริ่มสุกของมันนะ เหมือนสตรอเบอรี่เหมือนกัน เอาไว้ในตู้เย็นมันก็เริ่มสุก คาบต่อไปของปาค่ะ กินทั้งวัน เมนูเก่า เมนูเดิม เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปกันนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่กินข้าวเป็นหมู่กันนะคะเนาะ ตับแห้ง ติดคอ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ